แปลงปลูกของอิสราเอลซึ่ง ผมไม่เชื่อว่าคนไทยที่ไปอิสราเอลแล้วไปทำงานเนี่ยที่อิสราเอลคุณจะเห็นแปลงอย่างนี้ไม่มีทางเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมล่าสุดของอิสราเอลแล้วก็เขาก็จะสงวนไว้ นะเขาไม่ให้ใครดูหรอกครับเขาสงวนไว้นะเพราะฉะนั้นคนไทยน้อยคนที่จะเข้าได้ดูตรงนี้นะครับแต่อาจารย์ได้คลิปตรงนี้มาก็คืออิสราเอลมันเอาคลิปมา ให้ทุกคนดูแต่ขณะที่เราดูคลิปแล้วเนี่ยให้ดูอย่างคนที่นั่งดูว่าดูแล้วเราอยากกินมะเขือเทศมันไหมหรือดูแล้วเราอยากจะได้ฟาร์มอย่างมันมากกว่านั่นหมายถึงว่าคลิปอันนี้อิสราเอลส่งมาเพื่อต้องการ ขาย ฟาร์มหรือขายมะเขือเทศ <laughs> โอเคปะเอาล่ะแต่วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเฉลยในเชิงของวิศวกรรม ตรงที่เราจะดูตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเล่าภาพโดยรวมก่อนเพื่อเราจะได้ดูแล้วได้อรรถรสนะครับมันจะเป็นฟาร์มปลูกมะเขือเทศระบบใหญ่มากโดยใช้ concept นะของอิสราเอลนะโดยใช้ concept ว่าปลูกวันนี้ปลูกมะเขือเทศนะปลูกวันนี้พรุ่งนี้เก็บขายนั่นคือ concept ของเขา เพราะฉะนั้น หลักการของเขาทำก็คือว่า ไอ้ตัวมะเขือเทศเนี่ย การที่มันจะออกลูกมะเขือเทศเนี่ยมันออกลูกโดยใช้ระยะเวลา ไม่ใช้โดยใช้ฤดูกาลดังนั้นเขาก็ใช้ทะเลทรายนะครับแล้วก็ทำเป็นแปลงระบบปิดนะครับขนาดใหญ่ขนาดเท่ากับสนามฟุตบอลอาจารย์เชื่อว่าน่าจะประมาณ10สนามแหละสนามฟุตบอลประมาณ10กว่าสนามนะรวมกันนะเป็น area เดียวกันจากนั้นระบบที่เขาวางนะระบบที่เขาวางเนี่ยไม่รู้พวกเราศึกษามาหรือยังเมื่อวานที่อาจารย์ให้การบ้านไว้นะฮะระบบที่เขาวางนั้น อาจารย์ฟันธงว่าเป็นระบบ DRFT คือ Hydroponics นะฮะอันหนึ่งที่เราเรียกว่า DRFT ลักษณะของ DRFT ก็คือว่ารายละเอียดพวกเราไปดูใน Hydroponic เทคนิคเองนะอาจารย์ไม่มีเวลาตรงนี้นะเพราะนั้น DRFT คือ Dynamic Root Floating Technique เป็นเทคนิคอันหนึ่งของระบบ Hydroponics นะครับเพราะฉะนั้นหลักการของเขาก็คือราก นะส่วนหนึ่งของรากจะ จมอยู่ในน้ำปุ๋ยส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศ ตรงนี้แหละจะเป็นระบบแล้วให้อากาศเข้าตรงนี้แหละเขาเรียกว่า DRFT ซึ่งตอนนี้นักวิชาการไทยก็มึนๆเหมือนกันไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันก็ฟังดูของอาจารย์ตัวนี้อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ นะพอดูตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยวิธีการดูอย่างนี้ครับ ตัวคลิปเนี่ยมันจะถ่ายทำไปเรื่อยๆประมาณ4นาทีนะถ่ายทำไปเรื่อยๆเนี่ย อันแรกเนี่ยนะครับ อิสราเอลมันจะทำการปลูกเนี่ยอยู่ในเนอร์เซอรี่จนต้นมะเขือเทศเนี่ยต้นมะเขือเทศเนี่ยโตได้คือมันปลูกได้ประมาณ15วันละ จากนั้นมันก็จะเอาต้นมะเขือเทศ ใส่ลงไปในตัวแท่งสี่เหลี่ยม นะแท่งสี่เหลี่ยมแท่งตัวนี้เราเรียกว่า rock wool นะ rock wool ซึ่งตัวอาจารย์เคยไปดูงานที่อเมริกาแล้วก็ทำเรื่อง rock wool ตรงนี้มาหมูไม่ได้ยากอะไร นะเพราะเป็นแท่ง rock wool เสร็จปุ๊บก็เอาไอ้ตัว ตัวต้นอ่อนมะเขือเทศใส่ลงไปในแท่ง rock wool จากนั้นก็เขาก็จะเอาแท่ง rock wool เนี่ยทำการเลี้ยงต่ออยู่ในเนอร์เซอรี่แต่เนอร์เซอรี่ของมันนั้นใหญ่มากคือใหญ่เท่ากับโรงงานหนึ่งโรงงาน วิธีการทำมันก็จะ มันก็จะเอาไอ้ตัวแท่งตัวนี้วางอยู่บนพื้น โรงงาน และพื้นโรงงานนั้นเนี่ยนะครับมันจะทำระดับน้ำพอดีเป๊ะนะครับใหญ่ๆเลย จากนั้นเสร็จปุ๊บพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยจากนั้นมันก็จะปล่อยน้ำปุ๋ยวิ่งไปน้ำปุ๋ยแล้วก็วัดค่า EC นะเป็นค่า EC ที่มันต้องการอยู่ในระดับหนึ่ง โดยปกติแล้วพอตอนที่เราใช้ ปลูกในต้นอ่อนมะเขือเทศแล้วเราจะใช้ค่าโดยปกติแล้วมะเขือเทศเนี่ยใช้2ถึง 2.5 EC นะเพราะนั้นขณะที่มันปลูกต้นอ่อนเนี่ยอาจจะใช้เพียง1หรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อ ปรับให้ตัว ไอ้มะเขือเทศได้ชินกับไอ้ตัวปุ๋ย AB แล้วก็เจริญเติบโต นะพอหลังจากที่มันพอเริ่มเจริญเติบโตได้สักระยะหนึ่งมันก็จะปรับ มาเป็น2 2.5 ของมัน มันจะเลี้ยงมะเขือเทศตรงนี้จน ต้นสูงเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 1 เดือนละประมาณเดือนหรือเดือนกว่าๆละนะประมาณเดือนครึ่งหรืออะไรเนี่ยดูในระดับทรงนะจากนั้นมันก็จะเก็บ นะมันก็จะเก็บไอ้ตัวมะเขือเทศทั้งหมดตัวนี้ จากโรงนี้ ไปอีกโรงหนึ่งอีกโรงหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโรงปลูกโดยตรง ก็จะเอาไอ้ตัวมะเขือเทศที่มันได้1เดือนเนี่ยไปวาง นะไปวางอยู่ใน ระบบปลูกนะระบบปลูก เพราะฉะนั้นมันจะทำอย่างนี้ทุกวัน คือดังนั้นมันเลยต้องมีโรงขนาดจำนวนเยอะๆ แล้วก็ทำการปลูกมะเขือเทศอย่างเงี้ยทุกวันนะจะมีโรงสลับกันไป นั่นหมายถึงว่ามันจะต้องมีการทำอย่างเงี้ยตลอด นะดังนั้นเดี๋ยวคุณจะดูคลิปอีกอันหนึ่งนะคลิปอีกอันหนึ่งก็คือมันมีอยู่2โรง โรงหนึ่งคือโรงปลูกอีกอันหนึ่งโรงอนุบาล โรงอนุบาลหลักการอย่างนี้นะหลักการง่ายๆ เพราะนั้นพอโรงอนุบาลโตได้เสร็จปุ๊บมันก็จะเอามาที่โรงปลูก แล้วก็ปล่อยให้โรงปลูกเนี่ยเติบโตเก็บมะเขือเทศ เพราะนั้นโรงอนุบาลก็ทำการปลูก เลี้ยงต่อเนื่องพอเลี้ยงเสร็จปุ๊บก็ส่งเข้าโรงปลูกเลี้ยงเพราะเราทำอย่างนี้แล้วทำได้ลูปจริง ๆ แล้ว เราจะปลูกมะเขือเทศวันนี้พรุ่งนี้เก็บขายได้ทันที โอเคไหมซึ่งระบบตรงนี้แหละในประเทศไทยยังไม่เคยมีใครทำแล้วตอนนี้ CP นะครับกำลังจะเริ่มทำตรงนี้ แล้วก็CP เคยเชิญอาจารย์เนี่ยเข้าไปคุยนะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาไม่ได้อะไรนะเข้าไปแล้วเข้าไปได้สัก2ครั้งอาจารย์ก็เลยเลิกนะเหตุผลเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างอาจารย์เลยนะไปเสร็จปุ๊บก็ไปให้ความรู้อย่างเดียวนะก็ไม่ทำนะถ้าเขาอยากจะได้ตัวอาจารย์ก็จ้างนะค่าตัวอาจารย์ก็ไม่เยอะนะครับก็ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ละครั้งนะครับก็ดำเนินการ ถ้าเขาไม่จ่าย100,000 บาทก็ไปดำเนินการเอาเอง คุณหาคนประเภทอย่างอาจารย์ก็ไปหาเอาเองนะเพราะนั้นค่าตัวอาจารย์ค่อนข้างจะแพง โอเคไหมนะเอาละ เพราะ CP มันรวยอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วคนอย่างอาจารย์นี้ ถ้าคุณไม่จ้าง100,000คุณว่าอาจารย์จะไป100,000นี้เดือนละนะเดือนละ100,000นะถูกจะตายไม่ได้เยอะนะครับ เอาละถ้าอย่างนั้นเข้าใจเรื่องเหล่านี้ อาจารย์จะปล่อยพวกเราดูคลิปอย่างมี คุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นทวนนิดนึงนะครับ มันจะมีโรงอันหนึ่งเป็นโรงปลูก อีกโรงหนึ่งเป็นโรงเนอร์เซอรี่นะจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยโรงเนอร์เซอรี่มันก็จะทำการเพาะ ต้นอ่อนมันเพาะมาแล้วนะ ต้นอ่อนเพาะมาแล้วประมาณอาจารย์ดูแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่ง2 หรือ 2 สัปดาห์แล้วเรานั้นต้นอ่อนต้นใหญ่ละมันเอาต้นอ่อนมาใส่ลงไปในตัว rock wool นะพอใส่ลงไปในตัว rock wool แล้วก็จากนั้นก็ไปเลอยู่ในต้นอ่อน สังเกตดูอีกอันหนึ่งว่าเวลาเขาใส่ปุ๋ย AB นะครับเขาไม่ใส่อย่างนักศึกษาไทย หรือในมหาลัยไทยที่จะค่อยๆใส่ไปแล้วค่อยๆวัดอย่างนั้น แต่เขาจะใส่อย่างที่อาจารย์ทำก็คือเราจะคำนวณได้ทันทีเลยว่า ถ้าลงขนาดนี้น้ำขนาดนี้ เราต้องการค่า E 2หรือ 3 หรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเราสามารถจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเราจะต้องใส่ A กี่กิโลกรัมใส่ B กี่กิโลกรัมเขาจะใส่พรวดทีเดียวเลย แล้วก็คนแล้วก็จ่ายทีเดียว โอเคไหม เอาละดูเลยนะครับอ่ะ เริ่ม ครับเห็นไหมฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เล่า ให้พวกเราฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง ผมไม่เชื่อนะครับว่า ทางอิสราเอลเนี่ยเขาจะให้แปลงอย่างเงี้ย แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยที่เข้าไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยได้เห็นภาพอย่างนี้ ยากมากนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสิทธิบัตรแล้วตรงนี้เป็นนวัตกรรมง่ายๆเองไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ที่เราสนใจคือเราสนใจเรื่องหลักความคิด หลักความคิดว่าทำอย่างไรที่เขาสามารถปลูกมะเขือเทศวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายได้ไอ้ระบบตรงนี้ในคลิปตรงนี้จะเล่าเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะสังเกตไหมครับว่า ไอ้ระบบตรงนี้ถ้าเราศึกษาเรื่องไฮโดรโปนิกส์เทคนิคซึ่งนี่ก็น่าเสียดายที่ เด็กเกษตรเราเนี่ยไม่ได้ศึกษาได้ขนาดนั้นแม้แต่ตัวอาจารย์ที่สอนอยู่ยังไม่เข้าใจเนี่ยดังนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าคนที่จะต้องศึกษาเรื่องไอ้ตัวไฮโดรโปนิกส์เทคนิคเนี่ยไม่ใช่เกษตร ไม่ใช่นักศึกษาเกษตร อาจารย์ไม่เชื่อว่ามันจะถูกต้องแต่ที่น่าจะศึกษาคือนักศึกษาวิศวะ นะนักศึกษาที่เป็นช่างหรือเป็นวิศวะเนี่ยจำเป็นที่ถ้าเราต้องการให้ประเทศเราเนี่ยมันก้าวหน้าอย่างอิสราเอลแล้ว ต้องใช้ถูกที่ถูกทางนะครับต้องใช้เด็กวิศวะ เพราะว่าเด็กวิศวะถูกเรียนมาแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือมีแนวคิดมีอะไรต่างๆได้จากนั้นเด็กวิศวะเนี่ยทำการคิดค้นไอ้ตัวแปลงเหล่านี้คิดค้นว่าทำอย่างไรที่เราสามารถปลูกมะเขือเทศวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก็บขายได้ นะฮะ ทำอย่างไรระบบที่ต้องเรียนรู้ก็คือเรื่อง ไฮโดรโปนิกส์เทคนิคต้องเรียนรู้แล้วต้องเข้าใจเรื่อง description ของมันแต่ละอันให้ได้ นะถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านั้นแล้วเนี่ย เชื่อว่าเราสู้อิสราเอลได้ไม่ยากนะครับแม้แต่ตัวอาจารย์เนี่ยทำไมทางอิสราเอลสนใจในตัวอาจารย์เหตุผลเพราะว่า แนวคิดของอาจารย์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเริ่มมาในทางเดียวกันละแล้วก็แนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันไปได้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าดูว่าโอ้โหอาจารย์แม่งระบบแม่งใหญ่มากลงทุนหลายหลายร้อยล้านมากอะไรเงี้ย ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆลงทุนขนาดนั้นจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบในแนวคิดเรื่องต่างๆไม่ได้สูงเลยง่ายๆเพียงแต่มันใหญ่แค่นั้นเองไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเราสามารถจะทำเล่นได้ นะเราใช้เงินลงทุนอาจารย์ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้นะให้เหมือนอย่างนี้เปี้ยๆเนี่ยนะเราน่าจะใช้เงินลงทุนไม่น่าเกิน100,000ก็ทำได้ละก็ทำได้ละถ้าเราเข้าใจมันนึกว่าถ้าเราเข้าใจมันเรารู้มันดังนั้นนักศึกษาลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนกับอาจารย์ในเรื่อง Aeroponics Technique นะอาจารย์ก็จะพยายามสอนเรื่องเหล่านี้สอนพวกเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แต่แน่นอนว่าเรามาอยู่กับอาจารย์1วันเนี่ย แล้วจะให้เก่งเท่าอาจารย์หรือจะรู้เท่าอาจารย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้เลยแต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ นะเพราะนั้นวิธีการทำก็คือว่าการเรียนรู้ต้องเรียนรู้กันตลอดนะครับคุณจะต้อง ลูกศิษย์ที่เข้ามาศึกษากับอาจารย์ใน1วันแล้วจะได้เจออาจารย์ดูแนวคิดเจอว่าอาจารย์ไม่เป็นไงนิสัยเป็นยังไงแนวคิดเป็นไงดูตัวอย่างจริงดูนวัตกรรมดูอะไรต่างๆเห็นจริงเพื่อให้เราสามารถ พัฒนาขึ้นได้นะตัวอาจารย์ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตคิดค้นในตรงนี้มาจากนั้นให้ติดตามในรายการ TV กะโหลกกะลารายการนี้แหละสำคัญมาก จริงๆแล้วรายการนี้อาจารย์ได้ออกแบบไว้สำหรับลูกศิษย์โดยตรงเมื่อคุณเรียนรู้1วันแล้วคุณจะต้องเรียนรู้กับอาจารย์ตลอดชีวิตแล้วก็ศึกษามันศึกษามันนะศึกษามันแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเอามาเป็นของตัวเอง นะมองทุกอย่างที่อาจารย์คิดเป็นของกูนะแล้วก็ดูที่อาจารย์คิดเฮ้ยตรงนี้อาจารย์คิดไม่เอานะไม่ใช่นะเป็นเพราะในแต่ละบุคคลเนี่ยนะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นบางอย่าง นะอาจารย์บอกว่าตรงนี้ดีแต่ที่คุณอยู่ในสิ่งที่คุณอยู่เนี่ยคุณบอกนี้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องรู้ทั้งหมดและต้อง just ได้ว่าสรุปแล้วอันไหนใช่หรืออันไหนไม่ใช่อันไหนเอาอันนี้ที่อาจารย์พูดมาอาจารย์บอกดีแต่กูบอกไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นแปลงปลูกอิสราเอลนะระบบปลูกที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณถ้าตัวคุณเนี่ยสามารถ เรียนรู้ได้และเข้าใจได้แล้วก็คุณบอกว่าระบบตรงเนี้ยที่ออกแบบระบบตรงเนี้ยเหมาะสมนั่นคือแปลงที่ดีที่สุดในโลก